รมกีฬาคลองพิไกร 15 ปีสนาม1พบกับทีม พระคาถาพิทยาคมใช่ไหม ในนี้น่าจะใช่นะ พอเขียนพอ
เรียนเชิญท่านนปปลไปทำหน้าที่ด้วยวนเวียนอยู่กับตู้ลำโพง <laughs> โอ้โหอยู่กับเครื่องไฟฉะนั้นน่ะ ประกาศคนหายนะฮะ มีข่าวฝากมา มีคนขายคนหายนะครับผู้หมวดสมหมายจันทร์สุขนะครับหายไปตั้งแต่เมื่อวาน นะฮะแล้วก็ท่านรอง สมชายลือพัฒธิมานะครับถ้าหากว่าใครพบเห็นกรุณาส่งข่าวมาให้ชมรมคนรักกีฬา ได้รับทราบด้วย รู้สึกว่าจะหายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ กรุณากลับ มาที่นี่ด้วย ทุกคนให้อภัยหมดแล้ว <laughs> นะฮะโอ้โหเมื่อวานสนุกมาก เชียร์ฟุตบอล ครั้งแรกก็ว่า เดินเล่น ยิง ตีเสมอใช่ไหม ตีเสมอไป1-1นะครับ เรื่องฟุตบอลจะมันก็ รายการอย่างนี้แหละในรอบ8ทีมเป็นต้นไป จะสนุกมาก เมื่อคืนผิดหวังไปนิดหน่อย เราเชียร์เม็กซิโก ไปแพ้อาร์เจนตินา 2-0ใช่ วันนั้น พูดคุยกับ เจ้าเอ๋สัตยาจันแดง ไอเราก็เชียร์ทีมเอเชีย สัตยาจันแดงบอกเฮ้ยมันแข่งกับนูเยสด้วยนูเยสนูเยส <laughs> ลิเวอร์พูล ไอเราก็ลิเวอร์พูลตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว แต่ก็ เชียร์เอเชียไว้ก่อนละนะฮะเอาทวีปตัวเองไว้ก่อน อยากเห็นเอเชียได้แชมป์โลกสักครั้งก่อนที่จะตาย ตอนนี้จะ60แล้ว อยู่ได้สัก20 ปีนี่เก่งจัด นะพระพิมินใช่ไหม10 ปีนี่ก็จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะฮะมีอะไรที่เป็นสิ่งดี พึงจะกระทำได้ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านตอนนี้ท่านผอ.ประโลมมาแล้ว นะครับเดี๋ยวท่านจะอัดฉีดของพี่ไก่ ลูกละ500อีกสักครั้งนะครับอีกสักครั้งหนึ่ง เก้าอี้นะฮะที่ เต็นท์ผู้เล่นสำรองกรุณากลับคืนมาด้วย กลับคืนเข้าเต็นท์ด้วยนะจ๊ะ เขามาให้นักกีฬา นะฮะ ท่านก็อย่าเอาออกไปข้างนอก เนาะ